เพราะฉะนั้นนั่นแหละน้องน้องทำอะไรน้องก็คิดเอาหน่อยพี่โคตรห่วงเลย นะครับเงินที่หามาได้นะครับขายของนะครับสร้างรายได้ใน YouTube มันจะหมดไปกับทนายความ แล้วน้องกลับไปนั่งคิดเอานะจะโกรธพี่ปู่พี่ปู่ก็ไม่เคยโกรธน้องหรอกเห็นแล้วก็สงสารด้วย เออและอย่างหนึ่งอ่ะนะพี่บอกเลยนะพี่แจ้งความแล้วนะเออทนายความกำลังดำเนินการให้อยู่ เนาะเออพี่บอกน้องเลยอ่ะเตรียมหาทนายความมาได้เลยนะในคลิปไลฟ์สดน้องอ่ะตัวไหนไม่รู้แหละนะครับหลายคลิปนะครับเออในนั้นหมิ่นประมาทพี่นะครับแล้วชัดเจนนะครับแบบพูดง่ายว่าดิ้นไม่หลุด นะครับเออแต่พี่ไม่ได้โกรธอะไรน้องนะ เออคือทำให้น้องดูว่าเวลาที่น้องไลฟ์สดโอกาสพลาดร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจริงไหม นะครับเออนี่คือเรื่องจริงนะครับพี่ไม่ได้พูดเพื่อให้น้องกลัว นะครับเออแต่พี่พูดเพื่อให้น้องได้รับรู้ว่าการไลฟ์สดเนี่ยถ้าคุณไม่มีทักษะในการพูดนะครับเนี่ยคุณไม่มีเอ่อนะครับการระวังตัวเองคุณเตรียมตัวได้เลยนะครับเนี่ยถ้าได้หมายนะครับไปถึงบ้านน้องบูมน้องบูมก็อย่าตกใจนะครับพี่แค่จะทำให้เป็นบรรทัดฐานเฉยๆนะครับทำให้น้องรู้ไง นะครับว่าน้องเห็นน้องด่าผู้หญิงคนนั้นด่าผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมเขาจะดีจะชั่วอะไรเนี่ยเราเราต้องว่ากันไปตามเหตุเนาะไม่ควรที่จะเอาเรื่องของเขามาพูดมันไม่ใช่เรื่องของเรา เนาะและอย่างประเด็นของพี่เนี่ยแต่ละคลิปของพี่ที่พูดถึงน้องบูมเนี่ยนะครับพี่ไม่เคยก้าวล้ำสิทธิ์นะครับพี่ให้เกียรติน้องเสมอ นะครับแล้วก็ไม่เคยไปด่าไม่เคยไปว่าน้องเนาะแต่น้องด่าพี่พี่ว่าพี่พี่ก็ไม่โกรธนะแต่พี่แจ้งความนะครับและให้ดำเนินการตัดเลขคดีเรียบร้อยเนาะเออและเดี๋ยวเราไปคุยกันที่ศาล ดีไหมเนาะจะได้สบายใจไงน้องจะได้มีประสบการณ์ไปด้วยรู้ผิดรู้ถูกถูกไหมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ศาลโอเคนะเออเพราะฉะนั้นพี่ก็ฝากไว้นะครับเนี่ยน้องไปด่าใครไว้บ้างนะเดี๋ยวน้องก็จะโดนแบบนี้แหละนะครับโดนจนแบบน้องแบบ เครียดอะนะครับไม่รู้จะทำยังไงอะนะครับไม่รู้จะทำยังไงอะนะครับแล้วก็บอกว่าผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างหลังอยู่แบ็ค นะครับเออนั่นแหละนะครับ พยายามอย่าไปทำให้เขาเสีย นะครับเออถ้าผิดมาจริงๆเนี่ยผู้ใหญ่เขาก็ไม่ค้ำนะครับพี่ก็เหมือนกันถ้าพี่ผิดจริงๆเนี่ยผู้ใหญ่ก็ไม่ค้ำพี่เหมือนกัน เนาะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างน้องต้องเข้าใจนะอย่าหลงระเริงนะครับเพราะทุกอย่างทุกทุกสิ่งทุกอย่างคือน้องพูดเองเขาก็ไม่ได้บังคับน้องนะเขาแค่ใส่คำพูดนิดๆหน่อยๆนะครับน้องก็ไปมโนเองไปคิดเอาเองแล้วก็บู๊นะครับจะออกสายบู๊ก็ต้องระวังตัวเองนิดนึง เนาะอย่าเลียนแบบพี่พี่มันประสบการณ์โชคโชน นะครับเออและพี่พูดอ่ะเป็นกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นป้าแตนลุงพลนะครับเนี่ยจะเป็นท่านแนะหรือจะเป็นอะไรเนี่ยของผู้พี่เนี่ยผู้พี่ใช้การเป็นธรรม นะครับเออไม่ใช่ว่าเอ็นเอียงนะต้องมาเข้าข้างนะครับเออลุงพลป้าแตนต้องมาอวยแกไม่ใช่นะครับแต่เราพูดในสิ่งที่มันเป็นจริง <coughs> แล้วมันเกิดขึ้นมาจริงๆเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกแล้วไงว่าน้องเตรียมรับเลยจากนี้นะนะครับจากนี้ไปวินาทีนี้ไปชีวิตของน้อง จะไม่มีความสุขอีกต่อไป นะครับถ้าน้องพยายามที่จะไปพูดเรื่องคนนั้นเรื่องคนนี้อันนี้เรื่องจริง นะครับรู้อะไรก็ให้เก็บไว้บ้างนะครับถ้ามันไม่เหนือบากกว่าแรงอ่ะให้ปล่อยมันไป นะครับปล่อยมันไปเหมือนพี่อ่ะ เนี่ยพี่โดนด่าสารพัดหนึ่งเตะช้อนหน้าแกงด้วยนะครับพี่โดนสารพัด นะครับนี่ทั้งๆที่พี่ก็ไม่เคยไปก้าวล้ำ นะครับเออว่าพี่ขยะมั่งนะครับเนี่ยผิดกฎหมายทั้งนั้นแหละครับ นี่ครับผมจะบอกให้ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละบางทีบางสิ่งบางอย่าง นะครับนี่พี่โดนยิ่งกว่าน้องอีกนะพี่โดนขู่อันนี้ด้วยนะพรบคอมด้วยนะเออพี่รู้มาตราสิบหก นี่ครับเป็นไงพี่รู้กฎหมาย นะครับตัวไหนนะครับเอ่อที่มันเข้าเช็คดูหมดนะครับทนายความเช็คหมด นะน้องจะมีทนายความดีๆอย่างพี่ไหมล่ะนะครับมานั่งเช็คมานั่งทำอะไรให้หมด เพราะฉะนั้นนี่แหละพี่ถึงบอกไงว่าพี่เป็นห่วง นะครับชีวิตคนเราอ่ะมันมีคอนเทนต์ที่สามารถที่จะสร้างยอดวิวให้เราได้เยอะกว่านี้ สิ่งที่มันสามารถทำให้ครอบครัวเรามีสุขอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกอยู่กับเมียอยู่กับพ่ออยู่กับแม่แสนสบายสร้างคอนเทนต์ตลกเฮฮานะครับสร้างคอนเทนต์นะครับในการพูดนะครับนักพูดที่ดีนะครับจะต้องนะครับไม่เอ็นเอียงนะครับแล้วไม่อยู่ฝั่งใครฝั่งฝั่งหนึ่งนะครับอยู่ตรงกลางช่วยได้ทุกทุกฝ่ายไม่ว่าจะผิดหรือถูก นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ฝากมาเลยนะนะครับ กับพี่น้องนะครับประชาชนทุกท่านถ้าท่านเกิดประเด็นหรือมีข้อพิพาทนะครับอยู่ในในในเขาเรียกว่าในสื่อต่างๆเนี่ยท่านต้องระงับอารมณ์ให้ดี นะครับและอย่างหนึ่งไอ้พวกสร้างกระแสต่างๆท่านไม่ต้องไปกลัวหรอกครับไอ้พวกที่เอามาแปะไว้ในช่อง YouTube อ่า นะครับลุงพลป้าแตนเปิดบัญชงบัญชีนั่นเดี๋ยวเขาตรวจสอบมานะครับเขารู้หมดแหละหน้าโปรไฟล์เขารู้หมด นะครับเขาตรวจหมดแหละนะครับจริงไหมเฟซจริงไหมอะไรจริงไหมนะครับมันหนีมันหนีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับรายละเอียดมันชัดเจนนะเออนี่เตือนไว้เลยนะเออเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอก ถ้าไม่ห่วงถ้าไม่รักในฐานะพี่น้องร่วมแผ่นดินเดียวกัน นะครับพี่ก็ไม่เตือนนะอยากรู้ไปถามพี่หมอปลาพี่หมอฟ้าดูพี่โดนมาขนาดไหน จนหมอปลาหมอฟ้าทนไม่ไหวนะครับต้องออกมาค้ำพี่ นะครับเออรู้ป่ะเออพี่หมอปลาเนี่ยเป็นคนค้ำพี่รู้ป่ะเออเพราะฉะนั้นน่ะนะครับพี่เนี่ยตั้งแต่แกค้ำมาไม่เคยไปทำความเสื่อมเสียให้แกเลยนะไม่เคยนะครับไม่เคยยุ่งไม่เคยไปสุงสิงแกเลยคิดถึงกันโทรแชทหากันพี่เป็นไงสบายดีไหม นะครับอยู่เชียงใหม่เป็นไงบ้างนะครับกาแฟไปถึงไหนแล้ว นะครับเออพี่หมอปลาล่ะเหนื่อยไหมนะครับเออก็โอเคนี่เขาคุยกันคือไม่เกี่ยวกับเรื่องงานนะเรื่องงานเราไม่คุยกันเวลาเราเจอกันเราจะคุยกันเรื่องครอบครัวมากกว่า นะครับพี่เป็นไงคนไข้นะครับเยอะไหมนะครับเหนื่อยไหมมีอะไรให้น้องช่วยไหมนี่เขาคุยกันแบบนี้นะครับแม้แต่เรื่องของน้องอ่ะพี่ก็บอกหมอปลาไปแล้วนะครับบอกว่าพี่เตือนเตือนน้องมันหน่อยน้องไม่มีประสบการณ์ ถ้าไม่เชื่อนะไปถามหมอปลาดูนะครับว่าพี่เจตนาร้ายหรือเจตนาดี นะเออพี่เคยอยู่จุดนั้นมาก่อนพี่ถึงสอนพี่ถึงบอกนะเพราะฉะนั้นก็ฟังไว้นะครับนี่ นี่ครับพี่ฟ้าใช่ครับเขาก็ช่วยทุกอย่างแหละครับนิสัยพี่หมอปลาพี่หมอฟ้าจริงครับช่วยทุกอย่างแต่ถ้าผิดมาปุ๊บตูมเนี่ยนะครับช่วยช่วยจากหนักให้เป็นเบานะครับนี่นะครับพี่หมอปลาพี่หมอฟ้าไม่ใช่เทวดานะครับเขาก็สามัญชนอย่างเราแล้วเขารู้ผิดรู้ถูกนะครับอายุเขาเท่าไหร่แล้วห้าสิบกว่ากันแล้วนะครับรุ่นรุ่นไล่เลี่ยเดียวกับปู่นะครับทำไมเขาจะไม่รู้ นะครับอะไรคืออะไรนะครับเขาคนโต นะครับเนี่ยแม้แต่อยู่ใน control เขาเหมือนผมอะนะครับผมอยู่นะครับกับเขาเนี่ยถ้าผมเป็นลูกน้องเขานะครับเป็นครอบครัวเขาผมผิดนะครับพี่หมอปลาเขาก็ด่าเอาแล้ว นะครับเนี่ยเขาตำหนิเอาเลยแหละก็มึงไปพูดทำไมล่ะนะครับนี่ใช่ไหมนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะเข้าข้างคนผิดแม้แต่คนของเขาผิดเขาก็ไม่เข้าข้างคนอย่างหมอปลานิสัยเขาเป็นแบบนั้นไม่สังเกตแล้วตรงๆนะครับเออไม่มีรอดหรอกนะครับและยิ่งนะครับเนี่ยมามาด่าผมด้วยนะครับแล้วผมก็ไม่เคยด่าอะไรเขาเลยนะครับพี่หมอปลาจะออกมาออกมาก็เสีย นะครับเออแต่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเขาคุยกันวงในพี่หมอปลาเขาคุยกับผมวงในแน่นอน นะครับเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกนะครับคดีนี้อ่ะผมถึงบอกนะนะครับผมทำนะครับผมบอกกับพี่หมอปลาเดี๋ยวนี้ว่าผมทำดัดสันดานน้องมัน นะครับมันจะได้รู้นะครับว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เออนั่นแหละ นะครับผมถึงบอกนะ นะครับยิ่งแบล็กรู้จักกันด้วยนะกับผมด้วยนะนะครับต่างคนต่างรู้นิสัยกัน นะครับมันยิ่งสบาย นะครับเพราะมันคุยกันได้ นะครับนี่นี่แหละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างในโลกออนไลน์มันมีอะไรที่ซับซ้อนจริงๆครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ บางทีสร้าง story กันขึ้นมาบางที make เรื่องกันขึ้นมาแล้วก็เอามาโพสต์นะครับในโลกออนไลน์ นะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นเท็จหมดเลย นะครับผมเนี่ยโดนทั้งบัญชี นะครับเอาไปปักไว้ที่นั่นที่นี่นะครับบริจาคนั่นบริจาคนี่นะครับนู่นเรื่องไปถึงท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าโทรมาหาผมบอกไม่ใช่ครับอันนี้ผมปู่มหามุนีนะครับไอ้เฟซที่เอาไปลงนะนะครับอวตารปลอมนะครับและผมก็หาจนเจอ นะครับเป็นไงนะครับทีมโปรแกรมเมอร์ผมแม่แน่นอนนะผมหาอวตารจนเจอนะครับไม่ว่าเพจไม่ว่ากลุ่ม นะครับเนี่ยคุณจะใช้นะครับเฟซอวตารหรืออะไรอวตารเขาหาจนเจอนะครับสุดท้ายเป็นไงฮะติดคุกไปแบบเก่า นะครับไม่ไม่พลาดหรอกฮะนะครับคุณเก่งปลอมอีเมลเหรอนะครับการหาตัวคุณไม่ยากไม่จำเป็นต้องไปหาอีเมลไม่จำเป็นต้องไปฟ้องที่อเมริกาไม่จำเป็นต้องรอเอกสารจากที่นู่นไม่จำเป็น นะครับ เออ เพราะฉะนั้นน่ะนั่นแหละสิ่งที่ผมบอกกับพี่น้องประชาชนทุกคนแหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความลับในโลกคนเราอยู่กับประชาชนต้องนะครับตรงไปตรงมานะครับเนี่ยอย่านะครับบิดเบือนอย่าใช้กลเกมอย่าใช้เล่ห์เหลี่ยมนะครับกับพี่น้องประชาชน นะครับสักวันหนึ่งใครจะมารู้ดีเท่ากับตัวเราเองถูกไหมสังคมไม่มีสิทธิ์ตัดสินว่าเราเลวเราชั่วนะครับสังคมไม่มีสิทธิ์ตัดสินใครนะครับได้แต่วิพากษ์วิจารณ์แต่จะมาตัดสินว่าลุงพลป้าแตนนะครับเป็นคนไม่ดีไม่ใช่ นะครับคนที่จะตัดสินลุงพลป้าแตนได้คือผู้พิพากษา นะครับเนี่ยคือเจ้าหน้าที่รัฐ ผมถึงบอกไงผมรักษาไว้นะครับซึ่งสถาบันไม่ว่าตำรวจทหารนะครับผู้พิพากษาทนายอันไหนไม่ดีผมตำหนิเลยนะครับแล้วผมตำหนิไม่มีอะไรด้วย นะครับพยายามบอกท่านจะคิดได้ไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับเพราะสิ่งนี้มันสำคัญเราคือแม่แบบนะครับของแผ่นดินเราคือต้นแบบของแผ่นดิน นะครับถ้าเราเกิดทำอะไรไปปุ๊บตูมคนที่เดือดร้อนมันเป็นวงกว้างนะครับประชาชนก็จะมองนะครับเจ้าหน้าที่รัฐเป็นจำเลยสังคมไปโดยเฉพาะโยกเอ่ยในโลกของออนไลน์จริงไม่จริงบ้างก็ด่าก่อนนะครับนิสัยในโลกออนไลน์ชอบการซ้ำเติมย่ำยีนะครับเหยียบย่ำนะครับนะสะใจนะครับนี่คือโลกออนไลน์ นะครับแต่แต่ในโลกความเป็นจริงทำไม่ได้นะครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งอย่างดูให้มันเป็นสาระดูให้มันเป็นข้อคิดดูให้มันเป็นบันเทิงนะครับเนี่ยอย่าเที่ยวนะครับใช้อารมณ์นะครับในการดูโลกออนไลน์วันนี้ปู่มหามุนีก็ขอฝากไว้นะครับกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับอันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องและคอยดูไปครับผมพูดคำไหนคำนั้น โอเค